ปวกกินเบิดครับ
เห็ดปวกครับ เห็ดปวก เนี่ย ดันฮอดแป้นขึ้นเนี่ย แป้นบักใหญ่นี่ มันดันแป้นขึ้นเนี่ย เนี่ย โอ้ย บางอันกำลังเป็นเชื้อเห็ดแหม มันขึ้นมาแหมนี่นะ มันเป็นเหมือนคือวุ้นๆ แหม เขาเอิ้นหยังวะ สปอร์บ่
สปอร์
สปอร์ สเปิร์มอีหยังนี่แหละ สเปิร์มบ่
สเปิร์ม
เนี่ยเป็นหัวใหญ่ๆ เนี่ย หางแล้วเดียวจังซี่แหม สเปิร์มเห็ดเนาะ แม่นบ่ แม่นบ่พี่น้อง เขาเอิ้นสเปิร์มเห็ดแม่นบ่ ไผฮู้บอกหน่อยเด้อ
สเปิร์มเห็ด
เนี่ย บู๊ มึงเนี่ย หัวบ้านๆ เนี่ย หัวบ้านๆ หัวเสียกๆ จังได๋ คือหยังเนี่ย <laughs> เนี่ยกำลังเก็บอยู่ไหม พูดนะ คนเก็บเห็ด โอ้ หลาย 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 หลายจนเมื่อยแหม เก็บเห็ดจนหิวข้าวละ เก็บแต่เช้าละ โอ้
นั่นอยู่ตา ตากออกคือเสียละ
น่ะ ฮังมัน บ่อนมันเกิด
ปวกตัวเนี้ย
ปวกครับ
เกิดนำฮังปวกเนาะ พวกนี้เนาะ
น้ำข้างใน ข้างในนะ เต็ม
พุ้นน่ะ โอ้ เนี่ยบ่อนมันอยู่เนี่ย
เว้ย นี่มันเกิดนั่นละมั้ง
นี่เด้ โอ้ นี่
ฮังปวก เออ
นี่ที่มาของคำว่าเห็ดปวกนั่นแหละครับ พี่น้องเนี่ย ของแท้แน่นอนเลยเนี่ย เนี่ยครับ ที่มาของคำว่าเห็ดปวกนะครับ ให้เบิ่งกันชัดๆ นะครับ ไผบ่เคยเห็นก็มาเบิ่งมาแยงเอาเด้อนี่ เป็นที่มาของคำว่าเห็ดปวกนะครับ เห็ดมันก็จะขึ้นในฮังปวกแบบนี้ นี่
อันนี้มันแก่แล้วมั้ง